สวัสดีจ้า สาวเฌอมาแล้วจ้า มื้อนี้นะคะสิพาไปกินน้ำผึ้งมะนาวร้อนเนาะค่ะ ไปฟังว่าแม่ค้าสิเสนอว่าจั่งใดนะคะ ไปกันเลย
น้ำมันมา
เอาน้ำมะนาว
เอาน้ำมะนาวร้อนใช่ไหม
จ้า ขาขางัวหวิด
ขางัววิทค่ะ จ้า ขางัววิทค่ะขางัววิท มาได้จ้าร้านนี้ขางัววิทค่ะ โอ้โควิดค่ะ บักนาวเนี่ยขาหน่วยใหญ่
ป๊าด
ๆของยุ่นละ นี่กำลังทำทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ แก้เก็บคอ แก้โควิดก็ได้นะคะ ถ้าใครถ้าใครกลัว ถ้าใครกลัวมากมาเลยค่ะ
เสียงม่วนตลาด
มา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 หายายพานเนี่ยยายพานเนี่ยจะทำให้ค่ะ
ยายพันธุ์
ย้านซุคนล่ะแต่สิย้านน้อยย้านหลาย
ยายพานกาแฟสดค่ะ จะย่านหน่อยย่านหลายก็ไม่เป็นไรค่ะ มากินน้ำมะนาวนี่ค่ะ น้ำผึ้งมะนาว หมอบอกว่ากินน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยจะได้ดีขึ้น
พูดน้ำไหลไฟดับเลยนะ
ใช่ อุ้ยไฟบ่ดับไฟดับจะได้ขายกาแฟดื้อ
ไปได้โอ้เก่งเก่งเก่ง
อุ้ย
ไปได้อยู่
ยังไดจังหวะน้ำน้ำไหลไฟดับไฟดับไม่ได้ขายกาแฟเด้อค่ะ ลูกเต้านี่ บ่ไหวเลย
อันเหมาน้ำไปแจกคนป่วยก็ดีคือกันเด้เนาะ
ได้ค่ะได้ได้มามามา
กับอันหมอบุคลากรนี่ก็ดีเด้เนาะยายเนาะ
ได้ค่ะได้ได้มา
เพราะว่าวัดเขาเจ้าปิดเด้เนาะ
จ้า
ชื่นใจ น้ำผึ้งมะนาวร้อนเนาะค่ะ ก็ช่วยอาการเจ็บคอ แล้วก็ลดอาการอักเสบเนาะค่ะ ลดอาการแดงของคอนะคะ ก็กินให้มันมีแรงท้องเนาะค่ะ มีแรงหน้า มีแรงตาเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ